ด้านหลังนี่คือทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ตรงบันได จะ เยอะพอสมควรนะฮะบันได ขั้นบันไดจะเยอะ นะครับก็ ถือว่า เป็นวัดที่มีชื่อเสียง ระดับนานาชาติเลยนะฮะ นะครับด้านล่างนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว แล้วก็ข้างบนนะครับ
ขนาดลงยังเหนื่อย
นี่นะครับ ก็เดินออกกำลังกายนะฮะแบบมีความสุขเลยสนุก มาเที่ยวกันเยอะนะครับ นี่วันที่1 มกราคมขณะที่บันทึกภาพคลิปนี้1 มกราคม 2564 นะครับ เป็นปีใหม่เช้าวันแรกนะครับ เวลาขณะนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะฮะ ก็ มาเคาน์ดาวน์ ที่เชียงใหม่ครับปีนี้ ท่ามกลาง การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะครับ อากาศก็เย็นสบายเย็นสบายเลยนะครับ อากาศเย็นสบายดีมากเลย นะครับ มาเที่ยวกันนะครับสนุก นะ ออกกำลังกายแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับ